สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ พบกับรายการ Nadz News รายการที่จะมาสรุปข่าวสำคัญสำคัญในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา ความเคลื่อนไหว ข้อมูล และรวมไปถึงวันวางจำหน่าย ที่จะทำให้ท่านไม่ตกข่าวกันนะครับ ข่าวที่ หนึ่ง กับเรื่องราวของเกม The King of Fighters สิบสี่ ล่าสุด เอส เอ็น เค Playmore ได้ปล่อย trailer ของการเปิดเผยตัวละครใหม่อีก สอง ตัว นั่นคือ Geese Howard จากซีรีส์ Fatal Fury หรือตำนานกาโร่ และ Ryo Sakazaki จาก The Art of Fighting หรือ Ritmat Ryugo โดยตัวเกมจะกำหนดวางจำหน่ายภายในปี สองพันสิบหก บนเครื่อง PlayStation สี่ ครับ ข่าวที่ สอง เป็นข่าวของเกมแอคชั่นตัวใหม่จาก Koei Tecmo กับ Nioh ที่มีการประกาศการปล่อย Alpha Demo ให้เล่นกันแล้ว โดยจะปล่อยกันในวันที่ ยี่สิบหก เมษายน และให้เล่นจนถึงวันที่ ห้า พฤษภาคมนี้ และเกมนี้ก็ลงบนเครื่อง PlayStation สี่ เท่านั้น วางจำหน่ายภายในปี สองพันสิบหก ครับ ข่าวที่ สาม เป็นข่าวของมหากาพย์ อาร์ พี จี Final Fantasy สิบห้า ที่ได้มีการประกาศวันวางจำหน่ายอย่างเป็นทางการแล้ว นั่นคือวันที่ สามสิบ กันยายนนี้ โดยจะมีการวางจำหน่ายในเวอร์ชันชุดพิเศษ สอง แบบด้วยกัน นั่นคือ Deluxe Edition และ Ultimate Collector's Edition ที่มีจำนวนจำกัดแค่ สามหมื่น ชุดเท่านั้น พร้อมกันนี้ยังมีการปล่อย demo พิเศษกับ Platinum Demo ให้ได้โหลดเล่นกันแล้วบน store ของฝั่ง พี เอส เอ็น และ Xbox Live ครับ ข่าวที่ สี่ กับข่าวของเฟิร์มแวร์ล่าสุดของ PlayStation สี่ กันนะครับ กับเฟิร์มแวร์ สามจุดห้าศูนย์ ที่มีการเปิดฟังก์ชันใหม่ กับการให้เครื่อง พี ซี ของคุณกลายเป็น Remote Play สามารถเล่นเกมผ่านเครื่อง PlayStation สี่ ได้ โดยผู้ที่ต้องการใช้งานนั้นก็สามารถใช้ได้บนระบบปฏิบัติการ Windows แปดจุดหนึ่ง ขึ้นไปเท่านั้น และรองรับความละเอียดได้สูงสุดที่ เจ็ดร้อยยี่สิบ พี กับ frame rate สูงสุด หกสิบ เอฟ พี เอส ครับ นอกจากนั้นยังสามารถเชื่อมต่อกับจอย PlayStation สี่ ได้อีกด้วยครับ ข่าวสุดท้ายกับแอนิเมชันสั้นล่าสุดของ Overwatch ที่คราวนี้ปล่อยมาในชื่อตอนว่า Alive ซึ่งเป็นตอนที่เกี่ยวกับ Widowmaker มือสังหารสาว ที่มีปฏิบัติการสังหารพระหุ่นยนต์เผ่าออมนิ โดยมีการขัดขวางจากสมาชิกทีม Overwatch นาม Tracer ซึ่งตัวแอนิเมชันสั้นนี้ถูกใช้ลงบน YouTube ที่ช่องของ PlayStation ไปเรียบร้อยแล้วครับ ส่วนตัวเกม Overwatch จะวางจำหน่ายในวันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคมนี้ครับ และนี่คือข่าวสารทั้งหมดที่สำคัญของสัปดาห์นี้ หากท่านใดสนใจติดตามข่าวสารวงการเกมคอนโซลกันได้ที่เว็บไซต์ nadsproject dot com หรือ Subscribe ที่ช่อง Nadz Game Channel และติดตามได้ที่เพจ Nadz Project ครับ สำหรับวันนี้คงต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่กับการสรุปข่าวเกมรอบสัปดาห์ในครั้งหน้า ขอบคุณสำหรับการติดตาม สวัสดีครับ